ที่มีการโจมตีมามากๆนะครับบอกว่ายาเราไม่พอผมเรียนนะฮะยาเนี่ยเราใช้70เม็ดต่อ1คนตอนนี้เราเตรียมได้จะถึง 200,000 เม็ดแล้วและจะต้องเตรียมให้มากกว่านี้แต่สิ่งสำคัญคืออะไรครับคนไข้ส่วนใหญ่ไม่ต้องใช้ยาเพราะว่าโรคนี้เนี่ยรักษาดูแลประคับประคองหายเองได้มีส่วนน้อยนะครับเรียกว่าอาการปานกลางขึ้นไปจนถึงอาการหนักจนถึงอาการหนักมากต้องใช้ยาโจมตีเรามากเรื่องเตียงต้องเรียนนะครับว่าเตียงเนี่ยมันมีระบบในแผนสำรองเผชิญเหตุอยู่แล้วทั่วประเทศตอนนี้เราพยายามขยายต้องแบ่งว่าคนไข้ที่อาการหนักเท่านั้นอ่ะจริงๆอ่ะต้องอยู่ห้องพิเศษแบบ negative pressure หรือ ICU คนไข้ที่อาการเบาหรืออาการน้อยเนี่ยจริงๆมันเป็นโรงพยาบาลเฉพาะกิจได้ซึ่งเราขยายขึ้นมาได้มีการโจมตีมากมายว่าเรามีหมอ 30,000 กว่าคนแต่มีหมอที่มีความรู้ความสามารถไม่กี่คนท่านครับโรงเรียนแพทย์ทุกโรงเรียนแพทย์มีมาตรฐานที่จะสอนแพทย์จบออกมาอะไรที่เราไม่รู้เนี่ยปัจจุบันเราปรึกษาอาจารย์เราโทรปรึกษาได้และยุคทุกวันนี้เนี่ยมันเป็นยุคดิจิตอลครับออนไลน์เราถ่ายภาพเอ็กซเรย์ส่งเลยเราถ่ายภาพคนไข้ส่งเลยถ่ายหน้าจอมอนิเตอร์ส่งเลยแล้วเรามีทีมให้คำปรึกษาอาจารย์ก็แนะนำเรากลับมาผมคิดว่าประเทศไทยเรื่องแพทย์เรื่องพยาบาลพอแต่สิ่งที่ผมจะขอร้องท่านคืออะไรครับขอความเห็นใจเถอะครับขอความเมตตากับบุคลากรทางการแพทย์คุณหมอเจ้าพยาบาลเจ้าหน้าที่ทุกอย่างเนี่ยเขาเหนื่อยเขาหนักมากแล้วเขาก็ล้ามากนะครับกินก็ไม่ได้ตรงเวลานอนก็ไม่ตรงเวลาเพราะว่ามันรับทุกงานมันไม่ได้รับแต่โควิด -19 อย่างเดียวอันนี้ผมต้องกราบขอความเห็นใจเลยนะครับเราพยายามทำดีที่สุดผมทราบนะครับว่าอย่างท่านเนี่ยคิดว่าตัวเองสงสัยเอ๊ะทำไมไม่มารับเราสักทีทำไมไม่เคลื่อนย้ายเราสักทีต้องเรียนนะครับบางครั้งเนี่ย เราพยายามทำอย่างดีที่สุดแล้วแต่มันมีคนไข้หนักอะครับเช่นตกตึกลงมาเช่นถูกยิงอุบัติเหตุท่านทราบไหมครับว่าวันหนึ่งเนี่ยเรามีอุบัติเหตุทางจราจรเสียชีวิตวันละ70คน หนักๆเนี่ยอีก700ไม่รวมเบาๆถลอกปอกเปิกนะครับเอาแค่อุบัติเหตุนะฮะยังไม่รวมโรคอื่นดังนั้นเนี่ยเราพยายามทำอย่างดีที่สุดนะครับ